สวัสดีค่ะ พบกับช่องใสใสสตอรี่เนาะ เฮาก็มาหาเห็ด ไปหาเห็ดเนาะ กินข้าวแล้ว ไลฟ์สดแล้ว ก็ไปหาเห็ดมาได้ นี่ใส่เกลือไปนำ เกลือมันสิได้ล้างง่ายๆ ใส่เกลือ ใส่เกลือ หมู่นี้ปาดขาเนาะ เอาขาไปปล่อยไว้โคกนาเจ้าของพู้น นี่คือสิแม่นเห็ด อันนี้ อันนี้แม่นเห็ดอันข้าวแป้ง ก็แซ่บเด้ แกงแซ่บเด้ เห็ดข้าวแป้ง เห็ดนาแลก็แซ่บ ได้หลายอยู่ โอเคอยู่ นี่เห็ดถ่าน นี่สิแกงกินแซ่บๆ แกงสู่ลูกกินซะได้บ่ นี่เห็ดถ่าน เห็ดนาแลใหญ่ ถือว่าได้โอเคอยู่เด้ ได้แต่เห็ดหน้าแหล่ อันนี้เห็ดหน้างัว อันนี้เห็ดเผิ้ง บ่สะออนหยังดอก สะออนเห็ดหน้าแหล่อย่างเดียวที่ได้ นี่ อันนี้แม่นเห็ด เห็ดหยังน้อ จำชื่อบ่ได้ เห็ดก่อ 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 นี่เห็ดหน้าแหล่ แต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ บ่คิดว่าสิได้จักเม็ดเด้ แต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ พู้น อันนี้เป็นเห็ดถ่าน อันนี้เป็นเห็ดหน้างัวเล็ก กินลงไป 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 บ่อึด บ่อึดดอกบัดนี้ ได้ อันนี้ก็สิแม่นเห็ดตะไค นี่ก็สิแม่นเห็ดตะไค นี่เห็ดหน้าแหล่ ส่วนมากสิมีแต่เห็ดหน้าแหล่ นี่ มันก็เห็ดหน้าแหล่ ได้หลายคักเด้ ตึม มืดบ่พี่น้อง ประตูก็ได้ นี่เห็ดเผิ้ง อันได้เห็ดเผิ้งจั่งซี้ เห็ดเผิ้งก็ดี นี่ก็เห็ดหน้าแหล่ นี่ก็เห็ดตะไคร้ ถือว่าได้ อันนี้เห็ดกอ นี่เห็ดหน้าแหล่ โอ้ ได้หลาย ถือว่าได้หลายอยู่ นี่มากวดน้ำออกก่อน เอาน้ำไป เฮาบ่ได้กินน้ำ เดี๋ยวไปเอาออกจากบาตรกันนะ แจ้งจ่างป่าง ฟ้าแจ้งจ่างป่าง โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง ดอกเห็ด มีแต่ดอกใหญ่ๆ ไปพ้อ โอ้ย สะออนหลาย เบิ่งแน่ ผู้ใด ผู้ใดไปสะออน มีแต่ดอกใหญ่ๆ หลายก็เด้อ ดอกใหญ่ๆ งามๆ ซะแล้ว สะออน เบิ่งแน่ เป็นตาสะออนอีหลีเด้ นะ แต่ดอกงามๆ อันนี้มันหักตั๊ว เอาเสียมกอ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย สะออนหลาย เดี๋ยวสิแกงสู่กิน ยังบ่ทันได้หมดอยู่ เบิ่งแต่อยู่ในกะคุนี่ ได้คักได้แน่อยู่ ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าโอเค แม่ใหญ่สอนอยู่ได้เห็ด ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พ้อคลิปใหม่เนาะ เบิ่งพี่น้อง พู้น ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย